I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh.
ขอขอบคุณ ทรูวิชั่น สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ยืนยันแล้วสนามเตะเกมเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลยันแล้วสนามเกมเมอร์ซี่ไซส์ เดอะคอปได้เฮนะฮะลิเวอร์พูลจะได้เล่นที่แอนฟิลด์ตามโปรแกรมในบ้านที่เหลือของซีซั่นนี้ส่วนเกมเมอร์ซี่ไซส์เดร์บี้แมตช์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจะเตะกันที่กูดิสันพาร์ค หลังมั่นใจนะครับในการรักษามาตรการความปลอดภัย เกมพรีเมียร์ลีกระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้จะเล่นกันที่สนามกูดิสันพาร์คแบบไม่มีคนดูหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าอาจจะต้องไปใช้สนามเป็นกลางเนื่องจากหวั่นว่ากลัวแฟนบอลนะครับอาจจะรวมตัวกันนอกสนามจนสร้างปัญหากับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และจะมีการพูดคุยร่วมกันระหว่างสภาเมืองลิเวอร์พูลเจ้าหน้าที่ตำรวจเมอร์ซีไซส์และกลุ่มแฟนบอลของทั้งลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตัน ก็ได้ข้อบทสรุปนะครับว่าเกมเมอร์ซีไซส์เดร์บี้แมตช์ครั้งที่ สองร้อยสามสิบหก จะเล่นกันที่สนามกูดิสันพาร์ครังเหย้าของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันตามโปรแกรมปกติหลังเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัย นอกจากนั้นแล้วครับเกมทุกเกมในบ้านที่เหลืออยู่ของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้จะเล่นกันที่แอนฟิลด์รังเหย้าของตัวเองได้ตามปกติอีกด้วยส่งผลให้หงส์แดงมีโอกาสที่จะฉลองแชมป์ในบ้านของตัวเองหลังตอนแรกแฟนบอลหวั่นว่าอาจจะต้องไปเล่นเกมและคว้าแชมป์ที่สนามเป็นกลางเวนดี้ไซมอนรองนายกเทศมนตรีเมืองลิเวอร์พูลเปิดเผยเมื่อวันพุธที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาว่าพวกเราพอใจกับหลักฐานและคำแนะนำจากรัฐบาลเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลหน่วยงานสาธารณสุขและตำรวจเมอร์ซีไซส์ซึ่งจะทำให้มั่นอกมั่นใจว่าการแข่งขันสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ สามารถเล่นได้อย่างปลอดภัยที่ทั้งกูดิสันพาร์คและแอนฟิลด์สวยเลยครับอย่างนี้เราจะได้ฉลองแชมป์กันที่บ้านด้วยนะฮะ อนาคตไม่แน่นอนแม็กเมนามานเตือนระวังบาเยิร์นมิวนิกดูดเจอร์เก้นคล็อปคุมทัพ สตีฟแม็กเมนามานตำนานแข้งสโมสรลิเวอร์พูลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษออกโรงเตือนทีมรักว่าอาจจะถูกบาเยิร์นมิวนิกฉกตัวเจอร์เก้นคล็อปไปคุมทัพได้ในอนาคต หงส์แดงมีฐานะเป็นทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกเวลานี้นะครับเมื่อนำโด่งเป็นจ่าฝูงนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่สองถึงยี่สิบห้าคะแนนและจ่อได้แชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปีขณะที่เจอร์เก้นคล็อปรับตำแหน่งในถิ่นแอนฟิลด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ก่อนจะกลายเป็นขวัญใจของเหล่าเดอะคอปเมื่อพาเรดแมชชีนประสบความสำเร็จในเวลานี้ทว่าแม็กกาสตีฟแม็กเมนามานก็เชื่อว่าความสนใจจากทัพเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกอาจจะทำให้นายใหญ่ชาวเยอรมันไขว้เขวก็ได้ ผมคิดว่าเขารักลิเวอร์พูลและพรีเมียร์ลีกแม็กมานามานกล่าวให้สัมภาษณ์กับ Daily Star แต่คุณก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเยอรมนีและอาจจะในโลกด้วยก็ได้ ถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปหมด passion หรือว่าพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้มากมาย มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ในอนาคตที่บาเยิร์นมิวนิกจะดูดเจอร์เก้นคล็อปไปคุมทัพในช่วงที่เขาอยากจะ retire ตัวเองก็เป็นได้ แต่ผมก็คิดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะอยู่กับพวกเราจนกว่าเขาจะเลิกคุมทีมไปนั่นแหละ อาเรียน happy ชีวิตในรังหงส์ยันพร้อมอยู่จนครบสัญญา และด้านสำรองนะครับชาวสเปนยืนยันพร้อมอยู่เฝ้าเสากับหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าแน่นอน อาเรียนสวมบทผู้รักษาประตูมือสองให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบฟรีค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามในด่านชาวสเปนได้โอกาสลงสนามรับใช้หงส์แดงลิเวอร์พูลมากถึง สิบแปด เกมรวมทุกรายการหลังอลิชอนเบเกอร์มือกาวตัวจริงเจ็บออดๆแอดๆตลอดทั้งซีซั่น สัญญาของเขากำลังจะหมดลงภายในเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามผู้รักษาประตูในวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ ยืนยันพร้อมอยู่ช่วยทีมต่อไป แม้ก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวเตรียมอำลาทีมกลับไปเล่นให้กับเรียลเบติสในสเปนก็ตาม เวลานี้ผมเห็นภาพตัวเองกับลิเวอร์พูลเส้นทางอาชีพของผมยังคงเล่นได้อีกหลายปี ไว้มาดูกันเพราะสัญญาฉบับปัจจุบันของผมเหลือหนึ่งซีซั่นและยังมีออปชั่นต่อไปอีกหนึ่งซีซั่นถ้าถามผมนะตอนนี้คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะผมมีความสุขดีที่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลหลังจากนั้นผมคงไม่ทราบได้ผมเคยคิดเล่นๆว่าพอหมดสัญญาแล้วอาจจะกลับไปเฝ้าเสากับเรียลเบติสทั้งนี้คนเราควรอยู่กับปัจจุบันมากกว่าและอะไรเกิดขึ้นในวันข้างหน้าค่อยมาว่ากันอาเดรียนกล่าวทิ้งท้าย กูรู อี เอส พี เอ็น Sport บอกเป็นไปได้ที่ เจ เค จะวกมาดึงเดมเบเล่อเลฮันโดร โมเรโน กูรูแห่ง อี เอส พี เอ็น Sport นะครับมองว่ามีความเป็นไปได้ที่เจอร์เก้นคล็อปในใหญ่ลิเวอร์พูลจะวกมาดึงอุสมันเดมเบเล่ปีกชาวฝรั่งเศสของบาร์เซโลนามาสู่ทีมแอนฟิลด์หลังพลาดตัวกับติโวเวเนอร์ไป ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีตัวเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมานานแล้วซึ่งกูรูรายนี้ก็มองว่าถ้าค่าตัวเหมาะสมก็เป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวมาร่วมทีม และเชื่อมั่นว่าเจอร์เก้นคล็อปจะช่วยพัฒนาเดมเบเล่ให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับได้ เพราะนายใหญ่ชาวเยอรมันเก่งอยู่แล้วเรื่องที่ดึงเอาศักยภาพที่ดีที่สุดของนักเตะออกมา เชื่อว่าถ้าหากจะมีผู้จัดการทีมสักคนหนึ่งที่จะดึงฝีเท้าที่ดีที่สุดของอุสมันเดมเบเล่ออกมานั่นก็คือเจอร์เก้นคล็อปโมเรโนกล่าว และตอนนี้กับรายงานข่าวที่บอกว่าติโวเวเนอร์อาจจะไปเชลซีและลิเวอร์พูลพลาดเป้าหมายนี้ไปแล้ว บางทีถ้าพวกเขากำลังมองหานักเตะที่ทำเกมริมเส้นอยู่ก็อาจจะเป็นอุสมันเดมเบเล่ก็ได้แล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ ภายใต้เงื่อนไขเวลานะครับและค่าตัวที่เหมาะสมถ้ามันตรงกับสิ่งที่บาร์เซโลนายอมรับได้ ผมก็ไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงสโมสรใหม่นี่สามารถเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเดมเบเล่และผมคิดว่าทีมอย่างลิเวอร์พูลจะมีบางสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อนักเตะและบางทีเจอร์เก้นคล็อปคือคนที่มีคำตอบนั้นอยู่แล้ว และในบางทีเดมเบเล่ก็ต้องส่องกระจกและก็พูดกับตัวเองว่าฉันต้องการอะไรจากอาชีพของฉันกันแน่และฉันจะอุทิศตนเพื่อให้แน่ใจว่าฉันสามารถก้าวไปเป็นนักเตะอย่างที่ฉันคิดว่าฉันจะเป็นได้ไหม คีแมนเลย ปูดเอ็ดเวิร์ดใช้เวลาหนึ่งปีเกลี้ยกล่อมอาริชอนเบเกอร์ให้เลือกหงส์แดง มีการเปิดเผยนะครับว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของลิเวอร์พูลใช้เวลานานถึง สิบสอง เดือนเลยทีเดียวในความพยายามที่จะดึงอาริชอนเบเกอร์ประตูจอมหนึบชาวบราซิเลียนมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อเกือบสองปีก่อน โกดคอมนะครับรายงานมาว่าเอ็ดเวิร์ดใช้ความพยายามในการเกลี้ยกล่อมอาริชอนเบเกอร์ที่ตอนนั้นเฝ้าสอนกับหมาป่าโรม่าทำให้เจ้าตัวตัดสินใจเมินข้อเสนอของเชลซีและเรอัลมาดริดเพื่อเลือกมาอยู่กับลิเวอร์พูล ทั้งเชลซีและเรอัลมาดริดนั้นนะครับรุกหนักมากในการไล่ล่าตัวอาริชอนเบเกอร์ตั้งแต่เนิ่นๆแต่ลิเวอร์พูลตามมาทีหลังทั้งสองทีมแต่ก็สามารถพิชิตใจนายประตูรายนี้ได้และคว้าตัวมาเป็นมือหนึ่งของทีมได้สำเร็จ สาเหตุหลักๆที่ทำให้อาริชอนเบเกอร์เลือกมาเฝ้าเสาในถิ่นแอนฟิลด์เพราะเขาอยากทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปนั่นเองทางด้านเรอัลมาดริดก็มุ่งเป้าไปที่ในการดึงตัวติโบกูตัวจากเชลซีมาเฝ้าเสาขณะที่เชลซีเองก็เลยไปทุ่มเอาเกปาอาริซาบาลากามาร่วมทีมด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกทุบสถิติของอาริชอนเบเกอร์ในเวลาไม่กี่สัปดาห์หลังลิเวอร์พูลเปิดตัวนายประตูคนใหม่ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นเหตุผลสำคัญ โดยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะฮะใช้เวลาถึงสิบสองเดือนก็คือหนึ่งปีนะฮะเกลี้ยกล่อมโอ้โหโคตรเทพ ลิเวอร์พูลฟังไว้ฮาเวสเปิดเผยสเปคทีมใหม่ เชลซีลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องไปฟังไคไฮสเวิร์ดย้ำแล้วนะครับถ้าหากอยากย้ายไปอยู่กับสโมสรแบบไหนขณะที่บิ๊กบริหารเลเวอร์คูเซ่นจะพยายามรั้งตัวให้อยู่กับทีมต่อไป ไคไฮสเวิร์ดนะครับกองกลางดาวรุ่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยอมรับแล้วนะครับว่าต้องการย้ายไปอยู่กับทีมที่สามารถลุ้นแชมป์ในรายการใหญ่ๆได้ทันทีหลังจากที่กลายเป็นนักเตะเนื้อหอมและก็ตกเป็นข่าวกับทั้งหลายสโมสรก็มีเชลซีลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริด ไฮเฟิร์สให้สัมภาษณ์กับมาก้าสื่อชื่อดังของสเปนนะครับว่าทีมที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรกเสมอความสำเร็จเป็นเรื่องของส่วนรวม จากนั้นก็ค่อยเป็นรางวัลส่วนตัวที่จะมาจากการที่คุณลงเล่นให้กับทีมได้ยอดเยี่ยม ผมต้องการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆในช่วงค้าแข้งทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟุตบอลโลกหรือยูโรผมไม่คิดถึงรางวัลส่วนตัวมากนัก ขณะที่ลุลี่โฟเลอร์นะครับผู้อำนวยการกีฬาของเลเวอร์คูเซ่นยังหวังรั้งฮาเวสให้อยู่กับทีมต่อไปหลังเจ้าตัวยังเหลือสัญญาค้าแข้งจนถึงเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสอง พวกเราจะยังไม่ยอมแพ้กับความหวังที่จะรั้งเขาให้อยู่กับทีมต่อไปเราจะพยายามให้ทุกอย่างกับเขาเท่าที่จะเป็นไปได้เขาทำได้โดดเด่นมากๆในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลโฟเลอร์กล่าวทิ้งท้าย ถ้าไคไฮสเวิร์ดกล่าวมาเช่นนี้แล้วนะฮะทีมที่มีโอกาสได้แชมป์ใหญ่ๆก็จะมีเพียงแค่ลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดนะครับและก็บาเยิร์นมิวนิกด้วยนะฮะในชั่วโมงนี้ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีนะฮะตอนนี้กำลังพัฒนาทีม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับซึ่งเป็นรอบเช้า
They come from the heart, glue me together and tear me apart. Your story.